ขอบคุณ RYD อะค่ะ ความรักจริงๆอะเราไม่ต้องหาจากข้างนอกก็ได้อะคนข้างในอะในบ้านเราเนี่ยแหละให้เราดีที่สุดแล้ว พอโฟกัสมาที่ครอบครัวความรักที่บ้านให้มันทำให้ฝ้ายไปต่อได้ข้างหน้าเลยอะแบบไม่ต้องไปนั่งรอว่าเธอช่วยมารักเราหน่อยอะแต่ตอนเนี้ยเรารู้สึกว่ามันมีความรักที่อยู่กับเราอะทุกอย่างอะมันในรูปแบบที่เป็นครอบครัวมันแบบแน่นมากๆ ONEDegree มีโปรโมชั่นที่บอกว่าให้ส่วนลดหรือมอบเป็นของขวัญอะฝ้ายนึกถึงแล้วว่าแบบฝ้ายจะให้ของขวัญใครดีอะแล้วก็เดือนเนี้ยเป็นเดือนเกิดตัวเองด้วย อยากจะชวนให้ใครได้แบบมารับสิ่งดีๆนี้อะไรเงี้ยฝ้ายคิดว่าหนึ่งคนอะถ้าเกิดว่ายังได้สิทธิ์อีกอะคุณก็จะสามารถเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของคนในบ้านของคุณได้อีกอะก็เลยแบบฝ้ายชวนทุกคนเลยไม่สนว่าเขาจะปฏิเสธหรือว่าเขาจะเข้าฝ้ายมีอยู่แค่4สิทธิ์อะฝ้ายรู้สึกว่า4สิทธิ์มันน้อยมากสำหรับฝ้ายที่ได้มาถ้าเกิดว่ามี RYD ในรอบหน้าก็อาจจะส่งคุณแม่เข้ามาด้วยฝ้ายเริ่มคุยกับที่บ้านแบบฝ้ายคงส่งมาทีละคนแหละ <laughs> ฝ้ายคิดว่าพอเรามองอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยพอขอบคุณความรักที่บ้านมอบให้จริงๆเราเลยอยากแบบส่งของขวัญเนี้ยให้กับทุกคนแล้วก็ฝ้ายว่ามันได้ที่ตัวของเขาเองไม่ตัวเราก็แค่เป็นสะพานหรือว่าบอกต่อว่าเนี่ยสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดียังไงเรื่องของธุรกิจเมื่อเงินเยอะขึ้นสุขภาพเราดีขึ้นแล้วก็ครอบครัวเราแข็งแรงฝ้ายว่าคงไม่มีอะไรที่จะทำให้ฝ้ายรู้สึกอ่อนแอหรือว่าเป็นปัญหาอีกแล้วค่ะ